สวัสดีครับ ตามวิถีขอนำเสนอเมนู น้ำพริกกะปิ กล้วยเล็บมือนางชุบแป้งทอด กับคนบ้านสวน หลายๆ ท่านยังไม่เคยทานลองทำทานดูนะครับ วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอน หาซื้อแป้งทอดกรอบทั่วไปจากตลาด แล้วก็หาซื้อกล้วยเล็บมือนางแบบดิบๆ มาหนึ่งหวีพอประมาณ ปอกเปลือกผ่าเป็นชิ้นตามชอบ ผสมแป้งแล้วทอดให้กรอบ เท่านี้ก็ได้กล้วยเล็บมือนางทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ